สวัสดีครับพบกับร้านช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็มาติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับผมบ่อที่สองนะครับของทางลูกค้าเจ้าเดียวกันนะครับผม เนี่ยผมน้ำถือว่าโอเคเลยนะครับน้ำแรงมากนะครับผมบ่อนี้ เป็นปั๊มพันห้าร้อยวัตต์ สองแรงนะครับ ดี ซี brushless ใช้แผงทั้งหมดด้วยกันหกแผงนะครับ แผงก็จะเป็นแผง mono รับแสงได้สองด้านนะครับหลังใสเป็นเป็นแผงตัวใหม่นะครับขนาดสามร้อยหกสิบวัตต์ตัวนี้แดดไม่มีก็ ทำงานดีนะครับสำหรับแผง mono half cell รุ่นนี้นะครับ เนี่ยผมวันนี้อย่างที่เห็นนะครับ เมฆเต็มไปหมดนะครับแดดก็ไม่มีนะผมนะครับแดดถือว่าน้อยมากนะครับวันนี้พายุเข้าด้วยนะครับ ก็ถือว่าน้ำไหลขนาดนี้โอเคเลยนะครับบ่อนี้เราหย่อนไปทั้งหมดประมาณ อ่าสี่สิบสี่เมตรสิบเอ็ดท่อนนะครับผม นี่ครับสี่สิบสี่เมตรสิบเอ็ดท่อนอ่า head ของตัวปั๊ม อยู่ที่เก้าสิบห้านะครับอ่า head ถือว่าสูงนะครับตัวนี้ แล้วปริมาณคิวน้ำนะครับอยู่ที่ สิบจุดห้า ตัวใบพัดของตัวปั๊มอยู่ที่ สิบเอ็ด ใบนะครับเพราะว่าเราเลือก ใช้ สิบเอ็ด ใบเพราะว่าลูกค้าต้องการดันสายน้ำหยดนี่ครับผมพื้นที่ก็อยู่ประมาณสิบไร่ ยาวไปถึงนู่นนะครับที่ไถนะครับที่ไถมองเห็นนะครับถือว่าไกลมาก นี่ครับท่อเมนหลัก เป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับผมทั่วสวนแล้วก็ปล่อย ใส่สายน้ำหยดนะครับท่อย่อย ด้วยบ่อบาดาลบ่อนี้บ่อเดียวนะครับ ถ้าเราใส่สเปค คิวสูงแล้วก็เฮดต่ำ มันก็จะดันไม่ได้นะผม เราต้องใส่ตัวสิบเอ็ดใบพัดนะครับถึงจะดันได้นี่ครับสำหรับท่านใดนะผมสนใจ โซล่าเซลล์ดูดน้ำบาดาลนะครับสามารถโทรติดต่อทีมงานเราได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้า นะครับผมร้านช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับรับประกันผลงานสองปีนะครับผมนี่ครับโทรมาปรึกษาได้นะครับ รับทำรับติดตั้งทุกระบบนะครับบางบ่อ บางที่ไม่เหมือนกันนะครับความลึกความตื้นแล้วก็ขนาดของบ่อนะครับแต่ละสเปค เราก็ต้องอวิเคราะห์จากตัวบ่อแล้วก็ตัวน้ำนะครับที่มีอยู่ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนทุกท่านนะไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ